ความโกรธ จงอย่าปล่อยให้อารมณ์โกรธมีอำนาจอยู่เหนือเหตุผล และสามารถสั่งการให้คุณกระทำสิ่งที่ผิดพลาดในชีวิต ความโกรธที่มีอยู่ในจิตใจนั้นมักแฝงอยู่ท่ามกลางชีวิตที่ปกติ แต่เมื่อใดที่เผลอใจให้ความโกรธผ่านเข้ามา ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ก็จะปรากฏตัวเผยโฉม เพื่อลดคุณค่าของชีวิตเอง และเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นความไร้ค่าในตัวคุณ ความโกรธเป็นหนึ่งในอารมณ์ของคุณ เช่นเดียวกับอารมณ์อื่นๆ อารมณ์โกรธสื่อถึงความรู้สึก โดยบอกคุณว่าสถานการณ์กำลังทำให้คุณเคือง ไม่ยุติธรรม หรือถูกคุกคาม เป็นเรื่องปกติอย่างยิ่งที่คุณจะรู้สึกโกรธ เมื่อคุณถูกทำร้าย หรือถูกต่อว่าแรงๆ ความโกรธจะกลายเป็นปัญหาเมื่อคุณแสดงออกในลักษณะที่ทำร้ายตัวเองหรือผู้อื่น คุณอาจคิดว่าการระบายความโกรธนั้นดีต่อสุขภาพ ความโกรธของคุณนั้นสมเหตุสมผลดีแล้ว หรือคุณต้องแสดงความโกรธเพื่อให้ได้ความเคารพ แต่ความจริงก็คือ ความโกรธมีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบในทางลบต่อตัวคุณ และวิธีที่ผู้คนมองคุณเพื่อตัดสินคุณ และยังขัดขวางความสำเร็จของคุณอีกด้วย ผลของความโกรธ ความโกรธจะส่งผลเสียต่อสุขภาพ เมื่อเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์โกรธได้อย่างเหมาะสม เช่น แสดงอารมณ์โมโหร้ายใส่ผู้อื่น ทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ อย่างการทะเลาะกัน และการทำร้ายร่างกายคนรอบข้าง หรือบางคนอาจเก็บอารมณ์โกรธไว้ในใจโดยไม่ได้ระบายความรู้สึกออกมา ทำให้เกิดความเครียดสะสม และอาจนำไปสู่อาการทางร่างกายและจิตใจตามมา อารมณ์ที่รุนแรงอาจส่งผลเสียต่อทั้งสุขภาพจิตและร่างกายของคุณ ดังนั้นคุณควรเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์นั้น ความโกรธสามารถกระตุ้นอาการทางร่างกาย เช่น นอนหลับยาก ปัญหาหัวใจ การใช้สารเสพติด ปวดหัว ความดันโลหิตสูง และความทุกข์ทรมานจากการย่อยอาหาร ความโกรธเรื้อรังที่ลุกเป็นไฟตลอดเวลา หรือควบคุมไม่ได้ อาจส่งผลร้ายแรงต่อคุณทางด้านต่อไปนี้ ผลต่อสุขภาพกาย การทำงานอย่างต่อเนื่องในระดับสูงของความเครียดและความโกรธทำให้คุณอ่อนแอต่อโรคหัวใจ เบาหวาน ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ นอนไม่หลับ และความดันโลหิตสูง ผลต่อสุขภาพจิต ความโกรธเรื้อรังใช้พลังงานทางจิตจำนวนมหาศาล และทำให้ความคิดของคุณขุ่นมัว ทำให้มีสมาธิหรือสนุกกับชีวิตได้ยากขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถนำไปสู่ความเครียด ภาวะซึมเศร้า และปัญหาสุขภาพจิตอื่นๆ ผลต่ออาชีพ การวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ ความแตกต่างเชิงสร้างสรรค์ และการอภิปรายอย่างเผ็ดร้อนอาจเป็นประโยชน์ แต่การฟาดฟันเพียงแต่ทำให้เพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน หรือลูกค้าของคุณแปลกแยก และทำให้ความเคารพของพวกเขาเสียไป ผลต่อความสัมพันธ์ ความโกรธสามารถทำให้เกิดรอยแผลเป็นที่ยั่งยืนในคนที่คุณรักมากที่สุด และขัดขวางมิตรภาพ และความสัมพันธ์ในการทำงาน ความโกรธที่ระเบิดออกมาทำให้ผู้อื่นไม่สามารถเชื่อใจคุณ หรือรู้สึกสบายใจได้ยาก และส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน วิธีจัดการความโกรธ หลายคนคิดว่าการจัดการความโกรธเป็นการเรียนรู้ที่จะระงับความโกรธของคุณ แต่การไม่โกรธไม่ใช่เป้าหมายที่ดี ความโกรธจะออกมาไม่ว่าคุณจะพยายามลดทอนมันมากแค่ไหนก็ตาม เป้าหมายที่แท้จริงของการจัดการความโกรธไม่ใช่การระงับความรู้สึกโกรธ แต่เป็นการทำความเข้าใจสิ่งที่อยู่เบื้องหลังอารมณ์โกรธนั้น และแสดงออกในทางที่ดี โดยไม่สูญเสียการควบคุม เมื่อคุณทำเช่นนั้น คุณจะไม่เพียงแต่รู้สึกดีขึ้นเท่านั้น คุณยังมีแนวโน้มที่จะตอบสนองความต้องการของคุณ และสามารถจัดการความขัดแย้งในชีวิตของคุณได้ดีขึ้น และกระชับความสัมพันธ์ของคุณ การเรียนรู้ศิลปะแห่งการจัดการความโกรธนั้นได้ผล ยิ่งฝึกฝนมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งง่ายขึ้นเท่านั้น และผลตอบแทนก็มหาศาล การเรียนรู้ที่จะควบคุมความโกรธ และแสดงออกอย่างเหมาะสม จะช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น และมีชีวิตที่ดีขึ้น และน่าพึงพอใจมากขึ้น สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ 1. สำรวจสาเหตุที่แท้จริงของความโกรธของคุณ สังเกตอาการโกรธของคุณ ฝ่ามือของคุณมีเหงื่อออกหรือไม่ หัวใจของคุณเต้นแรงไหม คุณขับรถก้าวร้าวหรือไม่ นอกจากนี้ให้ความสนใจกับความคิดของคุณ คุณมักจะเปลี่ยนสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดของคุณ โดยคิดว่าเมื่อคุณโกรธหรือไม่ ก่อนที่คุณจะมุ่งความสนใจไปที่ข้อเท็จจริงของสถานการณ์ คุณต้องตรวจสอบความคิดที่ไม่ลงตัวเหล่านั้นให้ได้เสียก่อน ความโกรธของคุณปิดบังความรู้สึกอื่นๆ เช่น ความอับอาย ความไม่มั่นคง ความเจ็บปวด หรือความอ่อนแอ หากปฏิกิริยาตอบสนองของคุณในหลายๆ สถานการณ์ คือความโกรธ เป็นไปได้ว่าอารมณ์ของคุณกำลังปิดบังความรู้สึกที่แท้จริงของคุณอยู่ 2. ระวังสัญญาณเตือนความโกรธของคุณ แม้ว่าคุณอาจรู้สึกว่าคุณเพิ่งระเบิดความโกรธโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า แต่จริงๆ แล้วมีสัญญาณเตือนทางกายภาพในร่างกายของคุณ การรับรู้ถึงสัญญาณส่วนตัวของคุณ ว่าอารมณ์ของคุณเริ่มเดือด ช่วยให้คุณจัดการความโกรธของตัวเอง ได้ก่อนที่มันจะควบคุมไม่ได้ ใส่ใจกับความรู้สึกต่อไปนี้ในร่างกายคุณ รู้สึกปั่นป่วนในท้อง เกร็ง กำมือแน่น หรือมีการกัดกรามแน่น รู้สึกร้อนหน้าหรือหน้าแดง หายใจเร็วขึ้น ปวดหัว เดินไปมา ไม่มีสมาธิ หัวใจเต้นแรง 3. ระบุสิ่งกระตุ้นของคุณ เหตุการณ์ที่ทำให้เครียดไม่ได้แก้ตัวให้กับความโกรธ แต่การทำความเข้าใจว่าเหตุการณ์เหล่านี้ส่งผลต่อคุณอย่างไร สามารถช่วยให้คุณควบคุมสภาพแวดล้อม และหลีกเลี่ยงการทำให้รุนแรงขึ้นโดยไม่จำเป็น ดูกิจวัตรประจำวันของคุณ และพยายามระบุกิจกรรม ช่วงเวลาของวัน ผู้คน สถานที่ หรือสถานการณ์ที่กระตุ้นความรู้สึกหงุดหงิดหรือโกรธ 4. เรียนรู้วิธีทำให้เย็นลงอย่างรวดเร็ว เมื่อคุณรู้วิธีรับรู้สัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าอารมณ์ร้อนขึ้น และคาดเดาสิ่งกระตุ้นได้แล้ว คุณก็สามารถจัดการกับความโกรธได้อย่างรวดเร็ว ก่อนที่ความโกรธจะควบคุมไม่ได้ มีเทคนิคมากมายที่จะช่วยให้คุณใจเย็นลง และควบคุมความโกรธได้ มุ่งเน้นไปที่ความรู้สึกทางกายภาพของความโกรธ แม้ว่ามันอาจจะดูขัดกับสัญชาตญาณ แต่การปรับให้เข้ากับความรู้สึกของร่างกายของคุณ เมื่อคุณโกรธจะช่วยลดความรุนแรงทางอารมณ์ของความโกรธของคุณ หายใจเข้าลึกๆ และช้าๆ ช่วยต่อต้านความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น สิ่งสำคัญคือต้องหายใจเข้าลึกที่สุดจากช่องท้อง สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าสู่ปอดให้ได้มากที่สุด 5. สงบสติอารมณ์ด้วยการดูแลตัวเอง จัดการความเครียด หากระดับความเครียดของคุณมากเกินไป คุณมีแนวโน้มที่จะพยายามควบคุมอารมณ์ได้ยากขึ้น ลองฝึกเทคนิคการผ่อนคลายเช่น การทำสมาธิ การผ่อนคลายกล้ามเนื้อแบบก้าวหน้า หรือการหายใจลึกๆ คุณจะรู้สึกสงบและควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น นอนหลับให้เพียงพอ การอดนอนอาจทำให้ความคิดเชิงลบรุนแรงขึ้น และทำให้คุณรู้สึกกระวนกระวาย และอารมณ์ไม่ดี พยายามนอนหลับอย่างมีคุณภาพ 7-9 ชั่วโมง 6. ใช้อารมณ์ขันเพื่อคลายความตึงเครียด เมื่อสิ่งต่างๆ ตึงเครียด อารมณ์ขันและความสนุกสนาน สามารถช่วยให้คุณแบ่งเบาอารมณ์ ขจัดความแตกต่างได้อย่างราบรื่น กำหนดปัญหาใหม่ และรักษามุมมองต่างๆ เมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังโกรธอยู่ในสถานการณ์หนึ่ง ให้ลองใช้อารมณ์ขันแบบสบายๆ มันสามารถช่วยให้คุณเข้าใจประเด็นของคุณ โดยไม่ต้องปกป้องคนอื่น หรือทำร้ายความรู้สึกของพวกเขา สุดท้าย อย่าลืมหาอะไรทำเพื่อผ่อนคลายตนเอง พักผ่อนให้เพียงพอ หากิจกรรมที่คุณชอบทำ เช่น การอ่านหนังสือ ดูหนัง ไปเที่ยว เป็นต้น อย่าลืม ความโกรธเป็นธรรมชาติของชีวิตที่เกิดขึ้นได้เสมอ และหลายครั้งก็นำไปสู่การสร้างสรรค์ได้ เมื่อเกิดความโกรธก็ให้ถือว่าเป็นโอกาสที่ได้ฝึกฝนตนเอง ยิ่งคุณจัดการอารมณ์ได้ดีเท่าใด จะทำให้คุณมีความมั่นใจในตนเอง เกิดความนับถือตนเองมากขึ้น ลดปัญหาความยุ่งยากที่เกิดขึ้นโดยไม่จำเป็นได้ เพื่อให้เรามุ่งไปยังเป้าหมายในชีวิตของตนเองอย่างราบรื่น การจัดการความโกรธเป็นวลีที่มักใช้กันในชีวิตประจำวัน แต่มักถูกตีความผิด การจัดการความโกรธไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่รู้สึกโกรธอีกต่อไป ชีวิตเต็มไปด้วยความวุ่นวาย และบางครั้งการรู้สึกโกรธเป็นเรื่องปกติ สิ่งที่คุณควรทำกับความโกรธนั้นสำคัญกว่า คุณต้องเรียนรู้สัญญาณของความโกรธ และกลวิธีในการรักษาปฏิกิริยาของคุณในทุกสถานการณ์ จงมุ่งมั่นรับรู้และเปลี่ยนแปลงอารมณ์ความโกรธของคุณทีละเล็กละน้อยอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวคุณ และคุณจะพบกับความสำเร็จและเป็นอิสระจากความโกรธอย่างแท้จริง